เดี๋ยวผมเฟิร์สดีพัทยานะ วันนี้มาดูตัว limited นะ หลุดมานะ Street Glide สองพันยี่สิบสาม Grey Hat ซึ่งเป็น trim โครมนะ เป็นเครื่องโครมปกติสีโครมเนี่ยไม่มีบ้านเรานะ เป็น เอ็ม แปด ด้วยนะ เป็น เอ็ม แปด โฉมโฉมเก่านะคันนี้ลูกค้าก็เอามา service นะ ก็มีที่ใส่ของแต่งไปก็มีชิวหน้า Klock Werks นะแล้วก็มีการล้มเป่าหลังแล้วก็ปลายท่อ ซี เอฟ อาร์ ที่เหลือเดิมๆหมดเลยนะ แต่ว่าที่มาถ่ายเพราะว่ามัน rare มัน limited นะมันรถศูนย์นะมันเป็น เอ็ม แอล วาย มันไม่ใช่ หนึ่ง เอช ดี ห้า เอช ดี นะ เปลี่ยนแต่ปลายท่อเองนะลั่นๆเลยโคตรนุ่มอ่ะมีแค่ปลายท่อแล้วคันนี้นุ่มๆปลายท่อ ซี เอฟ อาร์ กับล้มเปล่าหลังงานเล่ชิวหน้า Klock Werks กันนั่นเองเดิมๆเดี๋ยวไปฟังเสียง slip-on คอเดิมนะเอาให้แบงค์จับให้หน่อยนุ่มๆเลยนุ่มๆเลยคันนี้ก็ไม่มีรถแล้วนะ เพราะว่าเป็นเครื่องโครมเห็นไหมกระลงกระล้มโครม ชุดหน้าโครมอะไรโครมหมดเลย ปกติถ้าเป็นสเปคบ้านเราจะเป็นเครื่องดำนะ อันนี้เป็นเครื่องโครมเลยมาถ่ายมาให้ดูเป็น Street Glide สองพันยี่สิบสาม สี Grey Hat นะครับ rare ๆนะ ของรถของพี่ท็อปนะ อยู่โรงงาน ก็ประมาณนี้แหละ อยากให้ปียี่สิบสี่ ปียี่สิบห้าอะไรก็ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า เฟิร์สดีพัทยานะครับผมฝากไว้นะ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า เฟิร์สดีพัทยา ยังไงก็บอกจอดออกก็ได้ ไม่เคยขัดจะให้ตลอดเต็มที่ตลอดไม่มีที่เต็มฝากด้วยครับสวัสดีครับ